เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟัง
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเฟิร์นในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และสัปดาห์นี้เราก็เรียนรู้กันอยู่ในหน่วยเสียงรอบตัวค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นก็มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยนะคะ และความรู้ที่ครูเฟิร์นจะนำมาฝากเด็กๆกันในวันนี้คือ เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียงแตกต่างกันจะไม่เหมือนกันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับครูเฟิร์นหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียงต่างกัน เสียงนั้นจะไม่เหมือนกัน และเสียงก็ยังแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ คือ 1. เสียงรอบตัวที่เกิดจากธรรมชาติ 2. เสียงรอบตัวที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆว่าเป็นอย่างไร และเสียงรอบตัวที่เกิดจากธรรมชาติได้แก่ เสียงฝนตก เสียงน้ำไหล เสียงฟ้าร้อง เสียงลมพัด เสียงสัตว์ และเสียงรอบตัวที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ได้แก่ เสียงเครื่องดนตรี เช่น กีตาร์ ไวโอลิน อูคูเลเล่ เสียงเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น โทรศัพท์ โทรทัศน์ เสียงยานพาหนะ เช่น รถยนต์ เครื่องบิน เรือ เสียงของใช้ต่างๆ เช่น นาฬิกาปลุก เสียงนกหวีด หรือเสียงไซเรนนั่นเองค่ะเด็กๆ และครูเฟิร์นก็มีกิจกรรมท้ายบทมาถามเด็กๆด้วยกันหนึ่งข้อคือ ให้เด็กๆบอกเสียงรอบตัวที่มาจากธรรมชาติ และเสียงรอบตัวที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติว่ามีอะไรบ้าง และในขณะที่เด็กๆตอบคำถามนะคะ ครูเฟิร์นรบกวนท่านผู้ปกครอง ช่วยถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ในขณะที่เด็กๆกำลังตอบคำถาม ส่งเข้ามาให้คุณครูเฟิร์นและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมของครูเฟิร์นในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย